โอ้ ติดเลยไม่เร็กติดเลยไม่เร็กติดเลยมาดูกันมาดูกัน โอ้ ไม่เร็กไม่เร็กบอกแล้วมันเด็ดทีนี้ไม่มันเด็ดวันนี้พี่ทัศน์จะพาทุกคนมาตามล่าปลากดนี่เห็นไหมกันเบ็ดปลอมอันนี้เล่ามาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็เนื้อที่เราใช้นะเป็นเนื้อที่ว่าข้องโปรดข้องปลากดเลยนั่นคือนอนไส้นี่อันนี้ก็คุณบาบอนบาบอนฮูดาคุดมาให้ตัวตัวเต่าว่ามือนี่เล็กไปแต่ว่าแม่ตีนตัวตัวคือว่าเป็นข้องโปรดเลยคือรับรองวันนี้ไม่พลาดแน่นอนนี่เราเดินทางมาอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านคลองตงนะอำเภอปะเลียนพื้นที่นี้พี่ทัศน์เคยมาเทศที่อย่างแล้วรอปอนเหล็กต้องทำปีที่แล้วนะใต้ปลากดเดี๋ยวว่าตุกตุกตาเบ็ดเลยเนี่ยเราจะมาเดินเลาะตามใต้คลองนี่กันเราจะมาปักเบ็ดกันนะทุกคนนะให้ทุกคนรอลุ้นค่ำคืนนี้นะว่าเราจะได้ปลากดกันไหมลุยลุยลุย เรื่องนี้บางท่านตัวเดียวมันจะไปตัดบอกว่านิ้วโป้งนี่เล็กไปแต่ว่าแม่ตีนแน่นตัวใหญ่ตรงนี้อุกบกันไงนอน นอนใจนี่กบกันเนอะอืมอะไรเกี่ยวนะ ก็หวานล้ำด้วยนะอืมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะในการเล่ตีในการปักเบ็ดก็ตามที่ไปตัดมีรับการก็เราห้าตีแต่ว่าน้ำตุนๆถึงก็เล่แต่ว่าเป็นป้าเป็นวังได้แบบนั้นเลยเราก็ไปปักด้านเนื้อวังสักนิดเพื่อให้เวลาน้ำปัดเนื้อของเราก็จะได้ไปโยแต่ปากโพรงก้องปลาเลยนะเรียกว่ายัวตึงเรื่นเลย เอ้าตุบตุบตุบสามตี ไปกันต่อ บ่าวบอลจะเป็นคนปักไม้นี่ ไม้ไว้ดีนะใกล้ปักตรงไหนนะ
เออ มีเต็มมีเต็ม
เออ เออเราได้นับกันโต๊ะเดี๋ยวนับเต็มโต๊ะปักให้จับมัน มันใส่ใส่ตรงตุ๊บตุ๊บกันกัน
โอ้มันเหยียบปลา
เหยียบปลา
มัน
ไม้นี่ไม้เด็ดหรือไม่เปล่า
เด็ดเด็ด
เด็ดตุกไม้ ดูสิ ปักให้จับลง ตาเนี่ยบางสั้นเราปลัดกันนะปลัดกันถึงจะจำกันได้ว่ากล้องไก่อยู่ตรงไหนตรงไหนนะแล้วว่าไก่จะได้ตัวแรกตัวเดียว ไม่สวยตรงนี้ไม่สวย เออไม่ไปกันนะไม่ไปกันนะ โจรัดเล่นน้ำจับๆดิปักให้จับเนาะ ตานี้เราเปลี่ยนเนื้อมั้งนะส่วนใหญ่เราจะตรงนอนไส้แต่ว่าเพื่อได้ปลาอื่นกันเพราะว่าเนี่ยเดือนนี้จะได้โบจอนใจได้ก็มีรุ่นนะก็ว่าเกี่ยวเนี่ยใหญ่ได้ปลาใหญ่เห็นคนแต่แรกว่านะอันนี้เรามาตรงนี้ข้างกล้องก็มีลูกน้ำคนอยู่แล้วนี่ถ้าว่าไก่แวงต้องก็ไปด้วยนะครับมีน้ำอยู่ข้างกล้องเต็มเม็ดเลยถึงเรามาเดินกลางคืนเสี่ยวเล่งแวงไงแล้วนี่แต่ถ้าเลยคลิปนี้ต้องก็ไปนะปีตัดเองน้องปีตัดมาตรงเบ็ดนี่น้องไม่ต้องแวง แต่เดี๋ยวไปเกียงแวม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 มาเดี๋ยวก้อย <laughs> เราต้องเบ็ดครับเอา ตุบตุบตุบซ้ำที่เห็นพี่บ่าวว่าเรียกปลา เนี่ยครับเราก็จะเดินลัดเลาะริมริมคลองนะตรงนี้ก็เรียกว่าคลองตรงถึงเป็นคลองแต่มีความอุดมสมบูรณ์นะเพราะพื้นที่นี่นี่ตาเทพิทัศน์เคยต้องปลากดมานะคลองนี้ได้มากกว่าเปือนแล้วเราก็จะเดินลัดเลาะลงไปเรื่อยๆถึงกาห้าทำเลตีมะเมาะในการปักเบ็ดนะอันนี้ทุกคนที่ว่าแรกคลิปนี้พิทัศน์เชื่อว่าต้องมีผู้ชำนาญในการตรงเบ็ดลามเบ็ดได้แบบนี้นะอยากให้ทุกคนช่วยกันแนะนำมาที่วิธีหรือว่าเทคนิคต่างๆนะอย่างน้อยพิทัศน์และก็ทีมงานได้ศึกษาและก็ได้เรียนรู้และก็คนเล่ก็ได้เรียนรู้ไปในตัวกันนะคลิปนี้นะเราจะเน้นตุบๆเนี่ยแหละเดี๋ยวนี้ อันนี้ไม้เด็ดละตรงนี้อยู่ใต้ป้อนไม้เดี๋ยวพี่ทัศน์จะทำงานเองให้ทุกคนช่วยไม้เหมือนกันนะใครเลยคลิปนี้นะใครตายโต๊ะว่าเบ็ดก้องใครได้ก่อนเปือนคลิปนี้อ่ะมีเกมให้เล่นมีเกมให้เล่นใครตายโต๊ะว่าตาเบ็ดก้องใครไม้ก้องใครได้ก่อนเปือนเดี๋ยวพี่ทัศน์จะส่งปลาไปให้มีปอตันจุนปลาพี่อยู่ปอตันจุนรุนแรงใครตายโต๊ะแล้วก็เป็นคนแรกนะครับเดี๋ยวพี่ทัศน์จะส่งปลาไปให้ inbox มาเลยถ้าว่าพี่ทัศน์บอกว่าเออคุณตายโต๊ะนะ โอ้ซ้ำจ่าไปเลย ดินซิ่วป้องไปเรื่องได้ไม่ไก่ดังเลย
รู้แบบนี้
ดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กกล้องไปแล้ว เออนี่ไก่โรมั่งเนี่ยเพื่อเพื่อว่าคนตาตาเล่นะแต่ว่าเอ็ดพ้นของการตุบตุบเวลาไปตรงแบตนี่ไก่โรช่วยบอกตีว่าเอ็ดพ้นเกิดได้แต่ต้องตุบตุบอันนะ คืนนี้นี่เรามากลางคืนหลายคนอาจจะคิดว่าไม่กลัวกันบ้างครับพี่ทัศน์เราไม่กลัวอะไรครับคืนนี้เพราะเรามีนะพวกอันลังอันลังนี่พระอาจารย์เรามากันอาจารย์เยียด นมัสการครับอาจารย์เนี่ยนะเดี๋ยวมีข้าวให้ เอฟ ซี ได้รวมบุญกันเร็วนี้นะคือวัดอาจารย์เยียดจะมีการทอดกฐินประจำปีนะครับเดี๋ยวพี่ทัศน์จะทำคลิปแจ้งอีกทีอย่างเป็นทางการอีกทีนะ ไอ เอฟ ซี คือเข้าลงเล่ได้รวมบุญได้รวมกฐินกันเดี๋ยวพี่ทัศน์จะทำปุ่มกฐินรับปุ่มเพื่อไปถวายให้วัดอาจารย์เยียดเปิดสร้างโบสถ์นะ ตุบๆลองตุบๆ
อ่ะ
ต้องไปลองดินซิ่วฟอง
ดูร้อนเลย
อืมตาแรกของผมนะว่าตูดีไหม ไม่ไปล่วง เอ้ดังมันเด้ไปล่วง ตีด้วยตรงนี้
อืม
เอาตุ๊บตุ๊บ ไม่ดังหรอเอา เออ นี่ กันเบ็ดเราเตรียมมาประมาณ ยี่สิบห้ากันเราจะใช้เหล็กขีเพราะว่าคนแต่แรกว่าไอ้ตื้อแกลดไอ้ไปต่อโกแล้วไอ้ไปต่อโกด้วยปลา อืมตาตายชุดกลางคืนนี่นะใจเนี่ยเดือนนายไปล่วงปักมานี่ ตุ๊บไปล่วงตุ๊บตุ๊บ
อ่ะ
ตุ๊บตุ๊บเออ อ่าตอนนี้ตาเบ็ดของเรายี่สิบห้าตาได้ปักไว้ตีไม้เด็ดเด็ดเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะกาตอนนี้ประมาณ อะไรวันก่อนเออไม่ใช่วันแหล่เดือนก่อนตอนนี้เราตีเป็ดตีเป็ดหยิบสามนาทีเอาแต่ไม่ไม่เกินกาดเกินไม่เกินหนึ่งนาทีตีอะไรแล้วประมาณ
หยิบเป็ดอ่าหยิบส้มหยิบน้ำ
เป็ดหยิบตรงเล่เล่เมนนะเล่เมน ล่ะ <laughs> เราจะใช้เวลาสักช่องชั่วโมงนะที่ว่าเราไปทำไรชิวๆปลางซึ่งเราเดี๋ยวให้ทุกคนมารอลุ้นกันเราจะลบมาดูเบ็ดกันนี่ไม่ใช่มาเล่เบ็ดนะขอบคุณแต่เรียกก็เรียกว่าให้มาดูให้ทุกคนรอลุ้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนจอไปไหนบันเทิงแน่หลังจากนี้ ได้เวลามาดูใบกันเอ้ยไม่ใช่ดูเบ็ดนี่เราต้องเรียกดูเบ็ดนะตอนแรกก็ว่าต้องเจ้าชั่วโมงอันนี้เราหนังเปลื่อนตุ่มไว้เจ้าชั่วโมงเผื่อว่างพ้นนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าปลากดที่เราตั้งใจมาตามล่าจะมีไหมนะครับไปลองไปลอง โอ้ติดเลยไม่เร็กติดเลยไม่เร็กติดเลยไปดูสิมาไปลองไปลองไม่เร็กไม่เร็ก เนี่ยนะนะ ขั้นดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ใส่ช่วยใส่ช่วยมาดูกันมาดูกัน โอ้ โอ้ไม่แจกกด ปลาดุกปลาดุก โอ้นี่เราเรียกว่าจะเป็นดุกเนื้ออ่อนกันนะตัวเรื่องเรื่องไม่แรกไม่แรกบอกแล้วมันเด็ดทีนี้ไม่มันเด็ดนี่ใส่ช่วยช่วยตึงไม่ใช่ปลาที่เราตามลาแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการปลาเดิมแต่ดีนะไม่แรกนะได้ปลาดุกเนื้ออ่อน แต่ว่าตัวนี้ก็เต็มปุ้งเว้นดูจัง โอ้ปล่อยวะปล่อยวะนะ มันเกิดอะไรนี่แหละตรงนี้นะก็เต็มปุ้งเลยตัวนี้ปล่อยปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยถือว่าตำบุญเพื่อเรียกว่าเป้าหมายต่อไปของพวกเราเราได้โชคดีนะไปเจอกันเติบโตนะน้องนะก็ลูกให้เต็มกล้องไปเลย วันนี้ตาเบ็ดของเราทั้งหมดกี่มาตาให้ทุกคนมาลุ้นกันนะเราจะได้ลบกลับไหม
มาที่ต้องกล้องผมมาลุ้นกันครับ
มีตัวไหมมีตัวไหม
มีกัน
อ่า <laughs> อะไรดิ
ไปเดี๋ยวเล่อะ
เล่าไม่นี่เล่าไม้ที่ซ้ำมาลุ้นกันครับกล้องปิดตัดเอง
ว้าว
เต่าเนื้อเต่า <laughs> จำได้เลยว่าเนื้อเต่าเหมือนเดิมโปกเลยเอา
มาเลยไม้ดีเต้นกับไม้เด็ด
โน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 ปลาปลาปลาอ๋อไม่ใช่ติด <laughs> ไม่ใช่ติดเป็ด <laughs> มันว่าย คือว่าเป็นกล้องโปรดเลยคือรับรองวันนี้ไม่พลาดแน่นอน
ไม่แต่ก็มองสั้นมาลุ้นกันครับ
โอ้นั่นยักมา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 โอ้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  นอนใจไม่ตีฮอกแมว
ตาดีเจ็ดก็น้องบุ๊ก
ตัวตามไหม
เต่า
โอ้ พื้นเตนี่พี่ทัดเคยมาเตะตีงแล้วตายปลากดเดี๋ยวว่าตุกตุกตาเบ็ดเลยไม่ตีเป็ด แมว ตาตีเกาเบ็ดห้วยห้วยเบ็ดห้วยห้วยมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว กันเบ็ดห้วยห้วยกันเบ็ดห้วยห้วย ว้าวขันเบ็ดไว้ว้ายน้ำ
น้ำป่า
น้ำป่าเนื้อนี่เอง
ไม่ดีทิพกับเบ็ดลามของผมกับมาเลย
โอ้ ยกมา แมว เออ เอาเบ็ดจับจับแน่นตัวใหญ่ตรงนี้ก็ว่าเกี่ยวใหญ่ใหญ่ได้ปลาใหญ่ตาตีสิบเอ็ดโว้ใส่ตึงเลยไม่รู้ติดปลาไหมแต่พี่ทัดหวันนะว่าจะติดรักไหมไม่เด็ดลาตรงนี้โยไตป่อนไม้โยไตป่อนไม้
มาดูไม้เหล็กกี่ตรง
ตึงมาไปลงตึงไหมตึงมาไปลงตึง
ไม่ดีทิพสามกับมาลุ้นกัน
ตอนนิ่มๆตอนนิ่มๆค่อยๆยกโว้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  ขั้นที่สิบสี่ เป็นคลองแต่มีความอุดมสมบูรณ์นะพื้นที่นี่นี่ตาเทพิทัศน์เคยต้องปลากดมานะคลองนี้ได้มากว่าเปือนแล้วได้มากว่าเปือนแล้ว
ตาที่มาแล้วครับ
กว้าวแล้วล่ะ
ที่บล็อก
ดูกองหน่อยดูกองหน่อยว้าว
สิบเจ็ดครับ
มีกล้องไหมของกันมีกล้องไหมโว้ สุดยอดของกันเออ เอฟ ซี จำได้ไหมครับตอนเรามาทุ่งมันยังอยู่กี่ตายี่สิบห้าตาได้ปักไว้ตีไม้เด็ดเด็ดเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะปักไว้ตีไม้เด็ดเด็ดเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะยี่สิบห้าตาสรุปว่าตอนเรามากูรับได้มาสิบเจ็ดตา มันชุ่นไปไหนแปดตาวะ <laughs> มันชุ่นไปไหนวะใกล้มาเดินตามกล้องนี่จ่วยๆห้าเลขกันนะแต่นี่นะก็ไม่ปลื้อกับลังๆนี้ไม่ติดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันไม่ข้นแต่ดีกว่านะเพราะปลากดนี่เขาจะตุ้งตอนที่ว่าน้ำมันข้นๆนะตรงนี้ถ้าใครมีความรู้เรื่องการหาปลาเรื่องการดำรงชีพแบบนี้นะช่วยมาคอมเมนต์บอกกันที่นะครับเพราะว่าพิตาและกติมานก็บอกตรงว่าไม่ใช่มือโปรไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่ารักและก็ชอบในวิถีชีวิตแบบนี้ไอ้ได้ไม่ได้อันคือไม่ใช่ปัญหามันขอให้เราได้มาเนี่ยมากับทีมงานมาเปื่อนพุ่งมาทำกิจกรรมมันมันได้ความสนุกแล้วนะจริงๆไม่ใช่ว่าอยากปลาเลยนี่แต่ว่าอยากทำนึกว่าไหมครับปลาไม่อยากแต่ว่าเราอยากทำอยากมาหาอันนี้ถ้าว่าได้ปลาครับอาจจะไม่รู้กินเองไหมอาจจะแจกลุงป้านาอากลางๆบ้านก็ที่ว่านี่ได้มาตวงนะเปิดวัวแล้วก็ไปจัดได้เรียกว่าอภัยทานไปแล้วได้ปล่อยไปแล้วว่ามันเป็นปลาดุกที่ว่าตองแกนะครับก็เลยปล่อยไปกาปุ่นตุไตไม่ได้สักตัวเดียวเลยเออว่ามีเกมมีเกมยีบอกปนี้ว่านะอยากแจกอันนี้อยากแจกถ้าใครเล่มาถึงตอนนี้ก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ปลานะพิทัศน์อยากแจกปลาเป็นปอตันจุนปลาพี่เป็นเรียนแมทแตงนะครับรุนแรงถ้าใครแชร์คลิปนี้ก็ส่งหลักฐานการแชร์นะแชร์อาจจะแชร์ส่วนตัวได้หรือว่าแชร์ลงกลุ่มสักสองสามกลุ่มก็ได้นะถ้าใครมีกลุ่มอยู่ใน Facebook ส่วนตัวนะก็ฝากแชร์ลงกลุ่มแล้วก็ส่งหลักฐานมาทาง inbox สามรางวัลนะครับรวมเป็นสี่แล้วนะสำหรับคนที่ว่าทายถูกว่าใครได้ปลาคนแรกสำหรับใครที่ทายถูกคนแรกนะแล้วก็สามรางวัลที่สำหรับคนที่แชร์แล้วก็ส่งหลักฐานมานะสามคนแรกก็คือรวมเป็นเซ่เซ่รางวัลเดี๋ยวพี่ทัศน์จะแจกพอตันจุนเรียนเม็ดแตงรุนแรงส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวก่อนมาแก้มือไหมรอบหน้าป้าปลันแบงมากันรอบนี้ปลันแบงไม่มาว่าได้ไม่ได้พวกเรา